เอ๊ะ เอ๊ะ แวะ แวะ สวยๆ จักหน่อยจั่งออกลูก พากันถ่านี่ล่ะ บรรยากาศบ้านนายามเช้าพี่น้อง อากาศเย็นเย็น เพราะว่าหมอกลงเนาะ ขนาดตอนนี้ 6 โมงครึ่งแล้ว หมอกก็ยังบ่เบิดอยู่ เย็นแฮงตอนนี้นะ เย็นจนควันออกปาก แต่สวยมาแล้วผัดเป็นแบบแดดๆ ฮ้อนๆ ยามกลางคืนแล้วหมอกลง สบายดีจ้า สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อพี่น้อง โอ้ย เย็น บ่ได้ลงมาเลาะท่งนี่แต่ดนๆ แล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่ค่อยได้มาบ้านเดี๋ยวนี้นะ มาก็มาแบบมาแล้วก็เมือนะ บ่ได้มานอน <coughs> เดี๋ยวเฮาสิพามาเลาะท่งเนาะพี่น้อง เฮ้ย เย็น ลืมเบิ่งว่าตอนนี้จักองศาแล้ว เอ้ย ผักกะเดาป่งแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผักกะเดาหวานเนาะ เย็น อยู่กรุงเทพฯ ตอนนี้อากาศเป็นแนวใดพี่น้องเนาะ เย็นคือกันบ่ แต่ <coughs> กรมอุตุเขาเจ้าว่าวันที่ 8 หาวันที่ 15 เนาะ มันสิเย็น เย็นแบบทางภาคเหนือน่ะเนาะ มันสิลงฮอด 1 องศา 2 องศาพี่น้อง ถ้าเบิ่งว่าทางเฮามันสิเย็นลงเท่าใด <laughs> แต่ 18 10 อะนะ 17 18 องศานี่ก็ยังอยู่ยากแล้วเนาะ ผักกะเดาหวานพี่น้อง อุ้ย พอดีกินเลยซ้ำนี่ แต่มันยังทันป่งบ่เบิด เพราะว่าใบมันหล่นบ่ทันเบิด นี่ตัวมันป่ง <coughs> เดี๋ยวเอื้อยอำมาลามื้อนี้สิให้เพิ่นขึ้น มี FC บอกว่าอยากให้เอื้อยอำมาลา อยากให้ชวนเอื้อยอำมาลามาขึ้นผักกะเดาเนาะ โอเคจ้ะพี่น้อง ถ้าลาวสิขึ้นเด้อ ผู้อยู่เทิงมันผู้ก็กำลังป่ง มาเบิ่งสวนผักอีแม่ก่อนพี่น้อง อันนี้ผักเขาเจ้า ป้าโถ ผักกาดเป็นดอกเบิดเลย อันนี้ผักอีแม่ ป้า หมากถั่วดินอีแม่ เวลากำลังใส่ปุ๋ย ป้า ถั่วดินงามแฮง กำลังเป็นดอกเลย แต่ข้าวโพดนี่หนอนเข้าพี่น้อง หนอนกินยอดเบิด เพราะว่าลาวบ่ได้ฉีดยาเด้ ผักกาดก็เบิดแล้ว สงสัยลาวกินนำบ่ทันอยู่ ผักกาดนี่มันจั่งเป็นดอกเบิด ลาวปาให้มันขึ้นเบิด อันนี้มันแม่นผักกาดห่ออยู่บ่พี่น้องเนาะ บ่แม่นผักกาดขาวธรรมดาบ่ <coughs> ลาวหาแนวมาห่อมัน อันนั้นนี่สิเป็นผักเทียมจ้า นี่ ผักเทียมบ้านเนาะ ผักเทียมน้อยๆ นะ นี่ข้างนี้สิเป็นผักเทียมเบิดจ้า ผักบั่วก็งามงาม แต่ของสาวซื่นอยู่บ้านน่ะสิตายแล้ว เพราะว่าบ่ได้ครัวมัน งามแฮงพี่น้อง น้ำหมอกลงมันเป็นแบบเขียวงาม นี่ ส่วนอันนี้สิเป็นข้าวโพดเนาะพี่น้อง ข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียวบ่ บ่ฮู้ว่าพันธุ์หยัง คือว่ามันมีสองสีปนกันบ่ สีม่วงกับสีขาวหั้นนะ หมากโมเฮาก็มีเด้อพี่น้อง <laughs> มีอยู่คู่อย่างคู่แนว เบิ่งหมากโม หมากโมน้อย <laughs> หมากเดียวโคโล มีอยู่คู่อย่างคู่แนวจ้า บ่ได้ให้ขาดจักอย่าง นี่เบิ่งมะเขือต้นเดียว ว้าว ดกแฮง มะเขือม่วงเนาะ บ่มีไผกิน บัดพอมีแล้วก็บ่อยาก แต่บ่มีนะหาขอหมู่ แต่พอมีอีหลีแล้วก็บ่เห็นกินพอปานใดเด้ สบายหูสบายตาแฮงพี่น้อง ได้ตื่นมาลงท่งเนาะ ฟังเสียงนกเสียงกา แบบเงียบสงัดหั้นนะพี่น้อง แบบบ่ได้วุ่นวายแบบเสียงรถเสียงอิหยัง นี่มื้อนี้พี่น้อง <coughs> เดี๋ยวเฮาสิพากันมาปักหลักอยู่นี่เนาะ อยู่หนองสาวซื่นนี่ล่ะ ก็คือชวนเขาเจ้าไว้แล้วเนาะ สิมากินปลามื้อนี้ ก็คือมื้อนี้ชวนเขาเจ้าไว้เนาะพี่น้อง ว่ามากินปลาอยู่หนองสาวซื่น แล้วก็ยังชวนบ่ทันเบิดดอกเนาะ สิให้สาววันแชทไปบอกเขาเจ้านำ เพราะว่าสาวซื่นบ่มีเฟซเนาะ <coughs> โอ้ย มันอยากเป็นหวัดพี่น้อง ขออภัยจ้ะ ก็คือมีแต่เฟซเอื้อยอำมาลากับสาววันนี่แหละพี่น้อง แล้วก็บ่มีเฟซผู้อื่น
แม่เราดอกม่วงกระปุก
น้ำดอกไม้คือเป็นซ่าแท้ปีนี้ หมากม่วงกำลังใส่ดอกแล้วพี่น้อง มีอยู่คู่ยอดเลย ต้นนี้เป็นต้นอันหมากม่วงน้ำดอกไม้สีทองจ้ะ นี่ต้นต่ำๆ เตี้ยๆ เลย นี่ต้นหมากม่วงพี่น้อง โอ้ ดา เจ็บลูก ปีแล้วนี่เป็นดกดกต้นนี้ เป็นต้นเดียวนี่แหละเนาะแม่ ปีแล้วนี่ ต้นนั่นเป็นสองสามหมาก ปีนี้ ปีแล้วนี่ต้นนี้เป็นดกดก เป็น 30 กว่าหมาก พอมันอันแก่แล้วพี่น้อง งามงาม มันเหลืองหุ่งเต็มต้นหั้นนะ ปีนี้ก็กำลังเป็น ย้านตั้งแต่แมงซ้างนะมาอันเข้ามันก่อนเนาะ ถ้าแมงอันนั้นมาแล้วมันกัดเบิดเลย
คือน้ำแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลแล้วก็
นี่มะเขียบก็มีพี่น้อง อุ้ย สุกแม่
สุกแล้วหวานๆ น้องเขียบ
เมื่อยามแล้งก็เป็นเซย หมากเนียง นี่ มีทุกอย่างทุกแนวจ้ะพี่น้อง บ่ได้ให้ขาดจักอย่าง บ่มีแต่หมากพร้าวเนาะ หมากพร้าวนี่บ่มี ขาดอยู่พี่น้อง <coughs> ต้นนี้สิเป็นหมากม่วงอันแดงจักรพรรดิ นี่กำลังใส่ดอกพี่น้อง ปีนี้อาจสิอันหลายอยู่เนาะ หลายต้นอยู่เป็น แต่หมากม่วงเอิกหล่องนี่คือบ่ทันเห็นเป็นจักเทื่อ 3 ปีแล้ว มันก็ป่ง ป่งยอดอยู่ มันหากบ่แม่นดอกแม่
ดอกเนี่ย ดอก
นี่ แม่นบ่
จุ่มดอก อยู่เทิงน่ะก็ดอกม่วง
น่ะใส่ ในคันนานะ เป็นบ่
เป็นดอกมันกำลังสำเร็จ แอปเปิ้ลน่ะนะ คือนี่แอปเปิ้ลน่ะดอก
นี่พี่น้อง อันนี้คือมะม่วงแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลหรือมะม่วงหยังวะ มันมีชื่อมันอยู่นะ มะม่วงแอปเปิ้ลที่หมากคือหมากแอปเปิ้ลนะพี่น้อง ดกแฮง ดอกมัน ช่อดอกมัน อุ้ย กำลังกระจีออกเลย นี่ละพี่น้องเนาะ ความสุขของคนเกษตร ก็คือได้เห็นผลผลิตเนาะพี่น้อง ต้นนี้ก็สิเป็น <coughs> โอ้ย ไอ ต้นนี้ก็สิเป็นน้ำดอกไม้สีทองคือกันพี่น้อง แต่ว่าปีแล้วนี่แมงอันน่ะกินมันเบิด มันบ่เป็นเลย บ่เป็นจักหมาก นี่นี่นี่แม่ มันเริ่มมาแล้ว นี่พี่น้อง แมงอันนี้คือศัตรูของต้นหมากม่วง นี่มันเริ่มมาอีกแล้ว นี่ อุ้ยแม่ หลายโตเลยได้แม่ มันเริ่มมาเลย จนมันบ่มีโอกาสได้ป่งยอดปีกายนี่ แมงอันนี้กินมัน นี่เป็นดอกอยู่ เฮ้ย ดีใจเด้ ปลูกมา 3 ปีพี่น้องเนาะ หากับปีที่ 3 จ้ะ นี่ นี่มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อยู่พุ้นนะมันเป็นดินบ่งามพี่น้อง เจ็ด แปด ทางนั้นสิเป็นมะม่วงมันเนาะ เป็นฟ้าลั่นกับเขียวเสวย แล้วก็อยู่พุ้นแฮงกะดินขี้ลายบ่ขึ้น เป็นสามฤดูเนาะ สองต้นทางพุ้น เป็น 10 ต้นพี่น้อง แล้วก็มีต้นหมากยม ต้นหมากมี่ ต้นหมากมี่นะเนาะ ปลูกสองสามต้น แต่ก็บ่ขึ้นจักต้น ตายเบิดเลย มีต้นหมากลำไย ต้นอันขี้หูด ต้นหมากนาวเนาะ เฮาปลูกเบิดเลยพี่น้อง ปลูกเบิดคู่อย่าง แต่ว่ามันบ่ขึ้น เอาต้นที่เขาเจ้าเป็นต่อกิ่งมา มันบ่ขึ้นพี่น้อง ก็เลยยังบ่ทันหามาปลูกใหม่เนาะ ได้ไปสวรรค์พุ้นละพี่น้อง เพื่อสิได้ไปเทื่อหนึ่งสวรรค์ก็
นี่วันที่ 10 นี่เพิ่นมาบิณฑบาตเนาะ
ไปปีละเทื่อสองเทื่อ อยู่บ้านห้วยม่วงนะก็สาวซื่นยังสิหามาปลูกอยู่เนาะ ยังบ่ทันได้ครบ ยังอยากได้ต้นหมากส้มผู้ แล้วก็อีหยัง ต้นหมากส้มผู้กับต้นหยัง ลืมแล้ว ต้นที่แบบเฮามักกินหั้นนะเนาะพี่น้อง กับแบบต้นหมากสีดาเนาะ หมากฝรั่งกิมจูนะ แบบแนวเฮามักกินกับแบบแนวแปลกๆ อย่าไปได้ลูก อย่าไป ไป อย่ามาสอบ
สายที่สี่นี่ นาคองติ้ว นาคองทา ตามตาราง
นี่ล่ะพี่น้องเนาะ ประมาณช่วงเที่ยงพุ้นละเนาะ จั่งสิได้ลงมาพากันอยู่หนอง หนองกับปลากะจักยังจักอิหยัง จักอันนะส่ำใด จักว่าคนลักกินเบิดแล้วบ่จัก เพราะว่าบ่ได้เฝ้า น้ำมันก็บกแน่ เพราะว่าปีนี้บ่มีน้ำโซลาร์เซลล์มาใส่เนาะ ไดตายจ้า ปกติสิเปิดน้ำใส่อัน เบิดแล้งเบิดฝน เปิดน้ำโซลาร์เซลล์ใส่เลยน้อง น้ำหนองมันก็บ่บก น้ำหนองมันก็ใส แต่ปีนี้มันบ่ได้เปิด มันตายพี่น้อง ยังบ่ทันซื้อใหม่ ปลากะจักยังส่ำใดเนาะ เพราะว่าแถวบ้านนี่เขาเจ้าหาซอดพี่น้องตามหนองคนน่ะเนาะ เขาเอาแบบง่ายๆ โลด แต่อันนี้คิดว่าคันซอดก็คือสิเอาได้บ่เบิดดอก เพราะว่ามันลงกลางบ่ได้เนาะ น้ำมันท่วมหัว ปลามันอยู่แถวเลิก อีพ่อบ่ได้เกลือบ่ซะแม่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ มันบ่มา
เดี๋ยวเฮาสิใส่มองเอาเนาะพี่น้อง ซื้อมองมาอยู่ เสียงเขาเจ้าประกาศไปสังฆทานพี่น้อง อยู่บ่อนเขาเจ้าปฏิบัติธรรม นี่ล่ะพี่น้องเนาะ บ้านนา ท่งนาเฮายามเช้าก็บ่มีหยังพี่น้อง ก็เลาะหดผักหดสวนนี่ล่ะเนาะ ดอกแคก็อีแม่ตัดถิ่ม เหลือส่ำนี้ มีต้นนี่พี่น้องสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าบ่เคยเห็นเป็นดอกจักเทื่อ ต้นนี้สิเป็นหมากม่วงเขียวใหญ่เนาะ หมากละโลน่ะ น่าสิเป็นแบบอัน เขาเจ้าเอาลำอ่อนมาต่อเนาะ แบบยอดอ่อนๆ มันมาต่อมันเลยนานเป็นหมาก
ซื้อมาเห็นเป็นเทื่อหนึ่ง คือว่าได้หมากหนึ่ง สอง
บ่แม่น ต้นนี้เป็นแดงจักรพรรดิ
สิบ่เป็นบ่
เขียวใหญ่ยังบ่ทันเห็นเป็น เออ นี่ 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 นี่เห็นแล้วสองยอดแม่ นี่ แม่ซอมมันขี้ไห้เด้อ เฮ็ดแนวใดว่ามันจะสิไป มันขี้ไห้ คำบ่ฉีดยาไล่แมลง เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลผลิตไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง นี่คือความสุขของคนเฮ็ดเกษตรพี่น้อง สะออนเด้ พี่เป็นตั้งแต่อยู่ลุ่มพี่ขึ้น นี่ล่ะพี่น้องเนาะ ส่ำนี่ล่ะ โอเคจ้ะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาแล้วเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตาม ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้ว สบายดีจ้า เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนสวยๆ เนาะพี่น้อง เขาเจ้ามาโฮมพู้นละว่าสิมีไผแหน่เนาะ ก็สิมีบ้านห้วยม่วงนำเนาะ เพราะว่าชวนเขาเจ้ามา แล้วก็เขาสาวหวาน เขาเอื้อยอำมาลานี่ล่ะพี่น้อง ไปแล้ว สบายดีจ้าเนาะ